คำพูดของท่านเอ็ดวิน เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2514 ข้าพเจ้าได้จัดนิทรรศการการติดต่อทางวิญญาณด้วยวิธีการเข้าทรงอีกครั้งหนึ่ง เริ่มตั้งแต่เวลา 19.30 น.ซึ่งในครั้งนี้ หลวงพ่อสมเด็จได้มาเข้าทรงก่อน และได้เทศออกมากันหนึ่ง หลังจากหลวงพ่อสมเด็จเทศจบแล้ว ท่านเอ็ดวินซึ่งเป็นท่านหนึ่งที่กล่าวไว้ในหนังสือโลกทิพย์ ก็ได้เข้าทรงต่อพูดเป็นภาษาอังกฤษและได้บันทึกลงในเทปไว้ และอาจารย์สิริพุทธสุขซึ่งได้นั่งฟังอยู่ด้วยเป็นผู้ถอดความออกมาจากเทปและแปลออกมาเป็นภาษาไทยดังนี้ เลยภูเขาและป่าใหญ่ไปคือท่านปู่ เราไม่สามารถแลเห็นพระองค์ได้เพราะเมฆหมอกยังปกคลุมอยู่ เรารู้ว่า พระองค์ยังอยู่ที่นั่น ในไม่ช้าเมฆหมอกก็จะผ่านไป พระองค์กำลังยิ้มมาอย่างพวกเรา ที่แน่นอนยิ่งขึ้นก็คือ พระองค์จะให้เราเห็นหน้าถ้าเราทำงานและสวดอ้อนวอนเรื่อยไป พระองค์จะอยู่กับเราตลอดไป หัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือเรา แม้ในสิ่งที่อยู่ภายใต้ลึกลับซ่อนเร้นและแก้ไขไม่ได้ พระองค์ก็อยู่ที่นั่น พระองค์จะเฝ้าดูเราอยู่เสมอเพราะว่าพระองค์ก็คือตัวเรานั่นเอง เราได้พบว่า ถ้ามีอะไรอย่างหนึ่งมาทำให้เราลำบาก ในไม่ช้าก็จะมีอะไรอีกอย่างหนึ่งมาทำให้เรามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าชื่อเอ็ดวินในโลกที่มองไม่เห็น คำอธิบาย ข้อความที่กล่าวมานี้ อาจารย์สิริพุทธสุขเป็นผู้แปลมาจากคำพูดของท่านเอ็ดวิน ซึ่งท่านพูดเป็นภาษาอังกฤษในเวลาเข้าทรง และบันทึกลงไว้ในเทป สำหรับผู้ที่ไม่รู้จักพื้นความรู้ของคนทรง และไม่เคยอ่านหนังสือโลกทิพย์ ก็อาจจะไม่เชื่อว่า เป็นคำพูดของท่านเอ็ดวินจริง แต่สำหรับอาจารย์สิริซึ่งเป็นครูสอนภาษาอังกฤษให้กับคนทรง และเป็นผู้แปลหนังสือโลกทิพย์ได้กล่าวรับรองไว้ว่า สำนวนอย่างนี้คนทรงพูดไม่ได้ ข้อความเช่นนี้เป็นของท่านเอ็ดวินแน่นอน และขอให้สังเกตว่า ท่านเอ็ดวินซึ่งเมื่อสมัยเป็นมนุษย์เป็นคนที่นับถือคริสตศาสนา และเมื่อตายไปแล้ว พื้นความรู้ทางคริสตศาสนาก็ยังติดตัวไป แต่ในเมื่อท่านโดยปกติเป็นคนอยู่ในเหตุผล ไม่ค่อยได้ใช้อารมณ์เป็นคนรักความจริง ในเมื่อท่านได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องชีวิตในโลกของโอปปาติกะมากขึ้น และได้พบปะสนทนากับบรรดาผู้รู้ทั้งหลายในโลกของโอปปาติกะ แนวความคิดของท่านเกี่ยวกับเรื่องพระผู้เป็นเจ้า ก็ได้วิวัฒนาการไปไกลมาก ขอให้อ่านอย่างพินิจพิเคราะห์จริงๆแล้ว ท่านก็จะเห็นว่า พระเจ้าที่ท่านเอ็ดวินพูดถึงก็คือวิญญาณของเรานั่นเอง และการที่ท่านใช้คำว่าท่านปู่ ก็เพราะวิญญาณของเราแต่ละคนเป็นของเก่าแก่มีมานาน และในเมื่อเราได้ชำระสิ่งที่เป็นเสมือนหนึ่งเมฆหมอก ที่ปกคลุมวิญญาณของเราออกไปหมดแล้ว เราก็จะรู้ได้ทันทีว่า วิญญาณของเราย่อมเป็นเสมือนหนึ่งพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งบริสุทธิ์และแจ่มใสอยู่เสมอ และพร้อมที่จะยิ้มให้แก่คนทุกคนรวมทั้งตัวเราด้วย ท่านเห็นแล้วหรือยังว่า สิ่งที่เป็นสัจธรรม ไม่ว่าจะอยู่ในศาสนาไหนย่อมเหมือนกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้น อย่าได้รังเกียจชื่อหรือยี่ห้อที่เราเรียกศาสนานั้นๆและอย่าได้รังเกียจลัทธิหรือขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดถึงความเชื่อที่ผิดแผกแตกต่างไปจากเรา เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สาระสำคัญ แต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมี เหมือนต้นไม้ที่จำเป็นจะต้องมีเปลือกแก่นจึงจะอยู่ได้ และอีกอย่างหนึ่ง ก็ขอได้โปรดเห็นใจบุคคลที่เพิ่งจะก้าวขึ้นมา ผู้ยังไม่ค่อยจะรู้อะไรมากนัก เพราะเป็นของธรรมดาอยู่เองที่จะต้องมีความหลงผิด มีความเข้าใจผิด แต่แล้วในที่สุด สิ่งที่ผิดผิดมันก็ค่อยหมดไปเอง ในเมื่อเขาค่อยๆก้าวขึ้นไป มีจิตใจสูงขึ้น มีคุณธรรมมากขึ้น รอบรู้มากขึ้น จากคำพูดของท่านเอ็ดวินดังที่คัดมาให้ดูนี้ ขอให้พิจารณาดูด้วยจิตใจที่เที่ยงธรรม และด้วยการใช้สติปัญญาอย่างรอบคอบ ท่านก็จะเห็นถึงความจำเป็น และประโยชน์อันยิ่งใหญ่ที่จะต้องสอนให้บุคคลบางประเภท ซึ่งก็มีอยู่มาก เชื่อว่ามีพระผู้เป็นเจ้าอย่างที่ในคัมภีร์ได้กล่าวไว้ เราต้องเป็นคนใจกว้าง และศึกษาอะไรก็ควรจะศึกษาให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ความสามัคคีกับคนทั่วไปก็จะเกิดขึ้น หรือพูดอีกในหนึ่ง ความเมตตากรุณาอันไม่มีขอบเขตก็จะเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ซึ่งคุณธรรมอันนี้คือรากฐานที่สำคัญ ที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างเด็ดขาด คนที่ยังเห็นแก่ตัว คิดแต่ว่า ศาสนาของตัวเองเท่านั้นดีถูกต้องของคนอื่นผิดหมด ถ้าหากข้อความในคัมภีร์ของศาสนาอื่นไม่ตรงกับหลักในศาสนาของตัว คนประเภทนี้เป็นคนใจแคบ เขาจะเข้าถึงสัจธรรมไม่ได้ พ้นทุกข์ไม่ได้ คำสอนของพระเยซูมีอยู่ว่า จงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง ส่วนคำสอนในทางพุทธศาสนามีว่า วิญญาณเป็นรากฐานของสิ่งทั้งปวง ประเสริฐกว่าสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งปวงสำเร็จมาแต่วิญญาณ และนอกจากนี้ ทางพุทธศาสนายังมีสอนอีกว่า มารดาที่มีบุตรเพียงคนเดียว ย่อมจะรักบุตรด้วยชีวิตฉันใด จงพยายามทำใจให้รักคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ไม่ว่าจะเคยเห็นหรือไม่เคยเห็น ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็ตาม ให้เหมือนกับมารดารักบุตรฉันนั้น จากข้อความในกรณียเมตสูตร จงเปรียบเทียบกันดูว่า คำสอนของศาสนาทั้งสองมีสาระที่ตรงกันหรือเหมือนกันอย่างไร เทศนาของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต แสดงเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2514 ขอท่านสาธุชนผู้เจริญ จงทำใจให้สงบ แล้วน้อมใจรำลึกถึงองค์พระศาสดา เพราะว่าทุกคนเมื่อเห็นเมื่อคิด ถ้าได้รับความยึดถือคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ทุกคนจะพบความสว่างของชีวิต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นับแต่อาตมาภาพได้พ้นจากกายเนื้อ ซึ่งอาศัยอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง มามีชีวิตอยู่อย่างโอปปติกะ มีชีวิตเป็นกายทิพย์ หล่อเลี้ยงด้วยวิบากของกามล้วนๆแล้วนั้น เป็นเวลาหนึ่งศตวรรษพอดี ทำให้อาตมาภาพได้เข้าใจเรื่องชีวิตพอสมควร ที่จะนำมากล่าวอ้างแก่ท่านได้บ้าง ขึ้นชื่อว่าชีวิตทุกชีวิตต้องการความพ้นทุกข์ หมายถึงความสบายของตัวเอง ทุกคนไม่ทราบว่าที่ตัวเองต้องการพ้นทุกข์นั้นคืออะไร แต่ทุกคนต้องการอยู่สิ่งเดียว คือความสบาย ความไม่เดือดร้อน ทุกคนไม่ว่าจะเห็น จะได้ยิน จะได้ลิ้มรส จะได้กลิ่น หรือจะได้สัมผัส แม้ทุกคนจะได้รับเหมือนกัน คล้ายกัน แต่ทุกคนคิดไม่เหมือนกัน จากความคิดที่ไม่เหมือนกันนี่เอง ทำให้เราได้รับมาคิดได้ว่า เราจะพ้นทุกข์หรือจะไม่พ้นทุกข์ได้นั้น เป็นเรื่องของเราเอง พระพุทธองค์ทรงบัญญัติว่า ตุมเหหิกิจจังอาตัปปัง อักขาตาโรตถาคตา ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นั้นเป็นเรื่องเฉพาะตัว ตถาคตเป็นแต่เพียงผู้ชี้ความจริงให้เห็นเท่านั้น ทุกคนจะคิดเหมือนกันไม่ได้ ทุกคนพบสิ่งเดียวกัน แต่ทำไมเล่าจึงคิดไม่เหมือนกัน อันนี้เองอาตมาภาพได้เข้าใจ เมื่อมามีชีวิตเป็นโอปปติกะแล้ว ชีวิตที่เสวยวิบากกรรมล้วนๆ อาตมาภาพกับท่านสาธุชนทั้งหลาย มีชีวิตอยู่คนละสภาพ ดังนั้น การติดต่อกันจึงเป็นการยากที่จะเข้าใจกัน อาตมาภาพจึงต้องอาศัยร่างกายที่หยาบซึ่งเป็นกายเนื้อ แต่อาศัยได้ไม่นานนัก เพราะร่างทรงก็ไม่สมบูรณ์ที่แท้จริง จะสมบูรณ์ที่แท้จริง ก็ต่อเมื่อร่างกายเนื้ออันนี้ต้องถอดกายทิพย์ออกได้ อาตมาภาพจะได้อาศัยนาน แต่บัดนี้อาศัยนานนักไม่ได้ อาตมาภาพมีเรื่องมากนักที่จะให้ท่านทั้งหลายเข้าใจ เรื่องชีวิตทุกคนจะต้องศึกษาให้เข้าใจ ให้เข้าใจเรื่องตัวเองอย่างแท้จริง แล้วจึงจะพ้นทุกข์ได้ ศึกษาจากสิ่งภายนอกนั้น มีแต่จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนยิ่งขึ้น อาตมาภาพอยากพูดมากกว่านี้ แต่จำเป็นที่ว่า วิบากของคนที่เป็นร่างให้อาตมาอาศัยนี้ กำลังดิ้นรนเพื่อจะใช้วิบากของตัว เอวังดังที่ได้แสดงมา สิ้นสุดเทศนาเท่านี้ ควรแล้วแก่เวลาหยุดยุติเหย ใดชอบโปรดช่วยชี้ช่องให้คนเห็น ประสาทพรสวัสดีเจริญศรีเจริญชน เจริญสุขเจริญพลเจริญพันธ์เสมอสมัย นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัย ประสงค์สรรกุศลใดก็จงสมประสงค์เทิน คำอธิบายเทศนาของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต ในหนังสือวิญญาณฉบับเดือนกุมภาพันธ์ 2514 ข้าพเจ้าได้นำเทศนาของหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตลง ในเทศนากันนี้ มีข้อความอยู่หลายตอนที่ทำให้สงสัย แต่เนื่องจากหน้ากระดาษจำกัด ลงคำอธิบายไม่พอ จึงต้องเลื่อนมาอธิบายในฉบับนี้ ปัญหาอันแรกก็คือ วันที่หลวงพ่อสมเด็จเข้าทรงและเทศนากันนี้นั้น เป็นวันที่ 14 กันยายน 2514 เวลา 19.30 น.ในเทศกันนี้ หลวงพ่อสมเด็จได้บอกว่า นับแต่อาตมาภาพได้พ้นจากกายเนื้อ ซึ่งอาศัยอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง มามีชีวิตอยู่อย่างโอปปติกะ มีชีวิตเป็นกายทิพย์ หล่อเลี้ยงด้วยวิบากของกรรมล้วนๆแล้วนั้น เป็นเวลาหนึ่งศตวรรษพอดี นี่หมายความถึงว่า วันที่หลวงพ่อสมเด็จเทศนี้ เป็นวันครบรอบ100 ปีนับตั้งแต่วันมรณภาพ คนที่ไม่เคยทราบประวัติของหลวงพ่อสมเด็จมาก่อน ก็คงไม่มีใครสงสัย แต่ สำหรับผู้ที่เคยอ่านประวัติของท่านมาแล้ว บางคนก็จะต้องสงสัย เพราะหนังสือบางเล่มที่เขียนประวัติของหลวงพ่อสมเด็จ ได้บันทึกวันมรณภาพไม่เหมือนกัน และในฉบับทั่วไปกล่าวว่า หลวงพ่อสมเด็จมรณภาพเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2415 เพราะฉะนั้นถ้าถือตามวันนี้ วันมรณภาพครบรอบ 100 ปี ก็จะต้องเป็นวันที่ 22 มิถุนายน 2515 ส่วนที่หลวงพ่อสมเด็จบอกในวันที่เข้าทรงนั้น วันที่หลวงพ่อสมเด็จมรณภาพ ก็จะต้องเป็นวันที่ 14 กันยายน 2415 ซึ่งนับว่าผิดกันหลายเดือน ปัญหาจึงมีว่า วันมรณภาพครบรอบ 100 ปีของหลวงพ่อสมเด็จเป็นวันไหนแน่ เรื่องนี้ ได้มีผู้ถามหลวงพ่อสมเด็จเหมือนกัน และท่านก็ยืนยันว่า วันที่ 14 กันยายน 2514 เป็นวันครบรอบ 100 ปี ครั้นแล้วข้าพเจ้าได้กราบเรียนถามท่านว่า โดยธรรมดา คนป่วยหนักที่จะต้องตายนั้น ย่อมไม่รู้ว่าตัวเองจะตายในวันไหน หลวงพ่อรู้ได้อย่างไร ว่าหลวงพ่อมรณภาพในวันที่ 14 กันยายน ท่านได้ตอบว่า ครั้งแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านมรณภาพในวันไหน แต่หลังจากที่ท่านมรณภาพมาชีวิตเป็นโอปปติกะแล้ว เห็นคนทั้งหลายที่นับถือท่าน พอถึงวันที่ 14 กันยายน หรือวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 ทีไร ก็พากันทำบุญครบรอบปี เพราะเหตุนี้ท่านจึงจำได้ อันหนึ่ง มีข้อที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือ การเข้าทรงในครั้งนี้ หลวงพ่อสมเด็จได้บอกล่วงหน้ามาเป็นเวลาเดือนเศษว่าท่านจะมาเข้าทรง เพราะฉะนั้น วันที่เข้าทรงในวันนั้น จึงเป็นวันที่หลวงพ่อสมเด็จกำหนดล่วงหน้า แต่เนื่องจากการเข้าทรงในครั้งนี้ จะมีการบันทึกเหตุการณ์ด้วยภาพยนตร์ ด้วยเครื่องบันทึกเสียงและทำเป็นภาพสไลด์ด้วย พอถึงวันใกล้กำหนด การตระเตรียมงานต่างๆไม่สู้จะเรียบร้อย ข้าพเจ้าได้ขอเลื่อนเวลาออกไปอีก แต่หลวงพ่อสมเด็จไม่ยอมเลื่อน ท่านบอกว่า จะอย่างไรก็ตาม ท่านจะต้องเข้าทรงในวันนั้นอย่างแน่นอน แต่ท่านไม่ได้อธิบายเหตุผลว่าทำไมจึงเลื่อนไม่ได้ ต่อเมื่อหลวงพ่อสมเด็จเข้าทรงแล้วเทศ จึงได้รู้ว่า เพราะเป็นวันครบรอบ100 ปีนี่เอง ท่านจึงไม่ยอมเลื่อน แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ ข้าพเจ้ายังจะต้องสืบสวนต่อไปอีกว่า ตามที่ในหนังสือบางเล่มบันทึกไว้ว่า ท่านมรณภาพในวันที่ 22 มิถุนายน 2415 กับที่ท่านบอกในครั้งนี้อันไหนจะถูกกันแน่ แต่ข้าพเจ้าก็ใคร่ที่จะให้ข้อสังเกตไว้สักอย่างหนึ่งณที่นี้ว่า เรื่องราวที่บันทึกกันไว้นั้น ไม่ใช่จะถูกทุกอย่าง และที่ข้าพเจ้าแน่ใจที่สุดว่า เรื่องที่บันทึกกันไว้ผิด ก็คือเรื่องคาถาชินะบัญชร เพราะหนังสือเกี่ยวกับประวัติของท่านทุกฉบับที่ได้พิมพ์คาถาชินะบัญชรนั้น ทุกแห่งขึ้นต้นด้วยคำว่า ชยาสนากตาพุทธา แต่ที่หลวงพ่อสมเด็จได้บอกโดยวิธีเข้าทรงนั้น ขึ้นต้นด้วยคำว่า ชินะสรากตาพุทธา ซึ่งในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้าพเจ้าได้เขียนไว้แล้วในหนังสือเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภาค 2 อันหนึ่ง จากการพิสูจน์อย่างใกล้ชิดมาเป็นเวลานานถึง10 ปีเศษ ข้าพเจ้าแน่ใจอย่างที่สุดว่าการติดต่อกับหลวงพ่อสมเด็จโดยวิธีการเข้าทรงก็ดี โดยวิธีติดต่อทางสมาธิก็ดี ที่สำนักของข้าพเจ้านี้ ได้ทำกันอย่างสมบูรณ์ที่สุด เพราะมีข้อพิสูจน์มากมายที่แสดงให้เห็นถึงความถูกต้องในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น ในเรื่องวันมรณภาพของท่านนี้ ถ้าหากจะผิด ก็ไม่ใช่ผิดอยู่ที่คนทรงบอกออกมาเอง แต่ผิดเพราะหลวงพ่อสมเด็จจำผิด แต่เรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย เพราะเรื่องอย่างอื่นเช่นคาถาชินะบัญชร ซึ่งเป็นข้อความที่ยาวมากและจำได้ยาก ยิ่งกว่าวันมรณภาพของท่านเป็นไหนไหน แต่ถึงกระนั้น ท่านก็ยังจำของท่านได้อย่างแม่นยำ หลวงพ่อสมเด็จได้มาเข้าทรงบอกคาถาชินะบัญชร เมื่อวันมาฆบูชา พุทธศักราช 2505 อันหนึ่ง เรื่องวันมรณภาพของหลวงพ่อสมเด็จนั้น ก็ยังมีหนังสือประวัติของท่านบางเล่ม ได้บันทึกไว้ ตรงกับที่หลวงพ่อสมเด็จบอกในครั้งนี้ ซึ่งหนังสือที่ว่านี้ ข้าพเจ้าจะแจ้งให้ทราบในภายหลัง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า หนังสือประวัติทั้งหลายซึ่งได้เขียนขึ้นโดยบุคคลต่างๆนั้นที่ไม่ตรงกันก็มี เรื่องนี้ก็ขอให้ท่านผู้อ่านวินิจฉัยเอาเอง ว่าควรจะเชื่อในทางไหน อีกปัญหาหนึ่งคือคำบาลี ที่ท่านบอกว่า ตุมเหหิกิจจังอาตัปปัง อักขาตาโรตถาคตา คาถานี้ท่านแปลว่า ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นั้นเป็นเรื่องเฉพาะตัว ตถาคตเป็นแต่ผู้ชี้ความจริงให้เห็นเท่านั้น โดยส่วนตัวข้าพเจ้าไม่สงสัยว่า คำเหล่านี้ไม่ได้ออกมาจากความทรงจำของหลวงพ่อสมเด็จ เพราะข้าพเจ้ารู้ดีว่า คนทรงซึ่งอยู่ในสภาพเหมือนคนนอนหลับสนิท และละเมอออกมานั้น จะพูดภาษาบาลีประโยคนี้ไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ก็อดประหลาดใจไม่ได้ว่า คำแปลที่หลวงพ่อสมเด็จบอกนั้น ไม่ตรงกับคำบาลีที่ท่านบอก เพราะคำว่า ตุมเหหิกิจจังอาตัปปัง คำแปลที่ถูกจะต้องแปลว่า ท่านทั้งหลายควรจะทำความเพียร แต่ท่านกลับแปลว่า ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์นั้นเป็นของเฉพาะตัว ซึ่งคำแปลอันหลังนี้ตรงกับคำบาลีว่า สุทธิอสุทธิปัจจัตตัง ทำไมท่านจึงแปลอย่างนั้น ถ้าจะว่าหลวงพ่อสมเด็จจำผิดก็น่าจะได้ แต่ขอให้ท่านผู้อ่านลองพิจารณาดูให้ลึกซึ้ง แล้วจะเห็นได้ชัดว่า ท่านต้องการจะให้เข้าใจถึงความหมายที่แท้จริง ท่านไม่ได้แปลตามศัพท์ แต่ท่านแปลโดยการถอดความหมายออกมา เพื่อจะเตือนทุกคนในที่นั้นว่า เมื่อเราทำดีหรือทำชั่ว คนอื่นไม่รู้ แต่ตัวของตัวเองนั้นรู้แน่ คนไหนทำไว้อย่างไรก็จะได้อย่างนั้น และทำอย่างไรผิด ทำอย่างไรถูก อะไรควรอะไรไม่ควร พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสบอกไว้หมดแล้ว ท่านต้องการที่จะเตือนให้ทราบอย่างนี้ จงสังเกตว่า ข้อความในเทศนา ก่อนที่ท่านจะอ้างพุทธพจน์บทนี้นั้น เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ความหมายเกี่ยวเนื่องกัน คือท่านต้องการจะชี้เห็นว่า ทุกคนเคยเกิดมาแล้วทั้งนั้น แต่ละคนทำกรรมมาไม่เหมือนกัน มีวิบากมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ทุกคนไม่ว่าจะเห็นหรือได้ยินอะไร แม้จะเหมือนกัน แต่แล้วทุกคนก็มักจะคิดไม่เหมือนกันเลย จากความคิดที่ไม่เหมือนกันนี่เองที่ทำให้รู้ว่า คนเราจะพ้นทุกข์หรือไม่พ้นนั้น เป็นเรื่องของเราเอง ท่านต้องการจะเตือนเช่นนี้ เพราะฉะนั้น คำแปลของท่านจึงไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขาแปลกัน และนี่ก็เป็นเหตุผลอีกอันหนึ่งที่จะชี้ให้เห็นว่า คนทรงไม่ได้พูดออกมาเองอย่างแน่นอน แม้จะสงสัยว่า ข้าพเจ้าใช้อำนาจจิตบังคับบอกให้พูดออกมา หรือจะเข้าใจว่า คนทรงเคยจำข้อความอันนี้ไปจากข้าพเจ้าก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าข้าพเจ้าจะแปลบาลีบทที่ท่านกล่าวไว้นั้น ข้าพเจ้าจะไม่แปลเหมือนกับที่หลวงพ่อสมเด็จบอกนั้นอย่างแน่นอน ในเทศนาของหลวงพ่อสมเด็จกันนี้ ที่จริงยังมีปัญหาอีกหลายตอนที่ควรจะอธิบาย แต่เนื่องจากปัญหาเหล่านั้นได้เคยอธิบายมาแล้ว เพราะฉะนั้นจึงจะไม่ขอกล่าวซ้ำอีก